เอาแล้วไง เสาหลักลิเวอร์พูลส่อย้ายทีมหนีซัมเมอร์นี้ หลังได้รับข้อเสนอจาก 3 ทีมยักษ์ใหญ่แล้วเอ็น นาซิอองนาน สื่อสเปนรายงานล่าสุดว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีแนวโน้มว่าจะเสียเฟอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังกัปตันทีมในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังจากได้รับข้อเสนอจาก 3 สโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปแล้วเฟอร์จิล ฟานไดค์เป็นหนึ่งใน 3 นักเตะแกนหลักของลิเวอร์พูลที่ยังไม่ได้รับความชัดเจนเรื่องอนาคต หลังจากยังไม่บรรลุข้อตกลงต่อสัญญาที่จะหมดหลังจบฤดูกาลนี้ เช่นเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ล่าสุดแหล่งข่าวเปิดเผยว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์ได้รับข้อเสนอจากเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลีกาสเปนบาเยิร์นมิวนิกยอดทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันและยูเวนตุสทีมชั้นนำแห่งกัลโช่เซเรียอาอิตาลีที่อยากได้ตัวกัปตันทีมลิเวอร์พูลไปเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับเฟอร์จิล ฟานไดค์วัย 33 ปี ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในเรื่องประสบการณ์และความเป็นผู้นำอีกทั้งตอนนี้ก็เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลไม่ถึง 6 เดือนทำให้สามารถตกลงล่วงหน้ากับสโมสรใหม่ได้ตามกฎบอสแมนและย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาในวันที่ 30 มิถุนายน